ไปดูอีกเรื่องหนึ่งครับคุณผู้ชมครับเรื่องของพระจันทร์สีเลือดเมื่อวันก่อนนำเสนอกันเขาบอกว่ามีความเชื่อทั้งในด้านไสยศาสตร์ก็มีดาราศาสตร์ก็มีแต่งานนี้เขาบอกว่าไล่ผีกันหน่อยเพราะงานนี้มีสาวคนหนึ่งมีอาการแปลกๆฮะในคืนวันพระจันทร์สีเลือดต้องตามจอมขมังเวทมาไล่ผีกันแบบนี้ครับ
ค่ะ
หืม บอกให้มึงไปมึงไม่ไป เหรอ
ขออยู่แป๊บนึงเดี๋ยวไปแล้ววันนี้วันพ่อใหญ่
เออกูรู้แล้วว่าวันพระใหญ่ ก็อย่ามาทำร้ายร่างเขา อย่าทำร้ายร่างเขา อยู่ก็ช่วยเขาอย่าทำร้ายร่างเขา
จ้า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 รู้แล้วจ้า
รู้ไหม จะให้เขาทำบุญไปให้
เออเออโอเคจ้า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 
รู้นะ อย่าทำร้ายร่างเขาก็อย่าทำร้ายร่างเขา พูดให้รู้เรื่อง
จ้าจ้า
อย่าทำร้ายร่างเขา
จ้า จ้า
รู้ไหม
จ้าจ้ารู้แล้วจ้ารู้แล้วเอาไป
ปล่อยร่างเขา ช่วยเขานะ
จ้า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 
หืม
อืม
ใครแอบขำสารภาพมาซะดีๆ
<laughs>
บาปนะ
อื
<laughs> เออเนี่ย
ม เหนื่อยแทน
เออผีอาการแปลกๆหรือเธอคนที่อาการแปลกๆก็ไม่ทราบได้
อืม
เป็นเหตุการณ์ที่หญิงสาวคนหนึ่งครับสั่นไปทั้งตัวเลย
ก็อย่ามาทำร้ายร่าง
คนที่อยู่ด้วยบอกว่าตาขวางใหญ่เลยนะ
ทำร้ายร่างเขา
ลักษณะดูทรงแล้ว
อยู่ก็ช่วยเขาอย่าทำร้ายร่าง
ผีสิงแหละ
อืม
เขา
มาเข้าร่างเขาในคืนวันพระจันทร์สีเลือด
ทำบุญไปให้
มีหนุ่มคนหนึ่งบอกว่าผมมีวิชาครับ ถอดพระที่แขวนคอออกมาทำพิธีช่วยขับไล่สิ่งที่เข้ามาแฝงในร่าง และตอบโต้กันได้ด้วยนะฮะ คนที่ทำพิธีบอกว่าออกไปนะถ้ามาอยู่อย่างนี้อย่ามาทำร้ายร่างเขาออกไปเดี๋ยวเขาทำบุญให้ต่อรองกับผีฮะ
อืม
ช่วงหนึ่งผู้หญิงคนนี้พูดออกมาไม่เป็นภาษานะแต่ช่วงพูดรู้เรื่องนี้พูดเพราะนะ
อืม
ผีจ้าผีจ้าเนี่ยนะ
จ้ะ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 อย่าง
<laughs> เหมือนนะพี่แชร์
<laughs>
เจรจาก็อยู่พักใหญ่ครับหนุ่มจอมขมังเวทคนนี้บอกว่าให้สิ่งที่สิงในร่างออกไป
อย่าทำร้ายร่าง
อีกฝั่งหนึ่งตกปากรับคำแล้วก็ออกเฉยๆเลยอ่ะ
หรอออกไปเลยแต่โดยดี
เออออกเฉยๆเลยง่ายๆอย่างนั้นเลย
คุยง่าย
เออบทจะง่ายก็ง่าย
อืม
หลังจากหญิงสาวคนนี้หายเป็นปกติครับก็เอาคลิปมาโพสต์บอกว่าเธอถูกผีเข้าสิงในคืนจันทรุปราคา เรื่องบางเรื่องถ้าไม่เจอกับตัวเองไม่รู้หรอกว่าทุกข์ทรมานขนาดไหน กว่าจะหลุดพ้นมาได้มันไม่ง่ายเลย ชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะมากเลยนะครับผู้หญิงคนนี้อธิบายบอกว่า <coughs> ตัวเธอปกติเป็นคนร่างกายแข็งแรงนะไม่มีโรคประจำตัวอะไรมาก่อนบางคนถามว่าเอ้ยโรคกำเริบหรือเปล่ามันชักมันเกร็งอย่างเงี้ยนะเธอบอกไม่มี ที่ผ่านมาไม่เคยเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ด้วย ส่วนที่ชายในคลิปไม่สวมพระให้ตนขณะมาช่วยปราบผี ก็เพราะว่าไม่อยากให้ร่างของตัวเธอเนี่ยต้องทรมาน คือลักษณะเหมือนถือพระขู่ไว้เฉยๆนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เออหลายคนเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าเออผู้ชายคนนี้น่าจะมีวิชาอาคมจริง
โอ้
คุยกับผีรู้เรื่องด้วย
โอ้
แล้วผีกลัวด้วยสุดท้ายออกนะฮะ
ค่ะ
โอ้นี่
เออนึกถึงคนนั้นเลยที่เอามีดจี้ปราบผีอะ
ครับ
ชื่ออะไรเราเราจำไม่ได้ละเออที่จี้เท้าอะไล่ผีออกเออจี้หัวไว้ไล่ผีออกนี่
อืม อื ม ชื่อเขามันคล้องจองคล้องจองนี่แหละ ไม่ได้ เออหลายสำนักอะหลายสำนักตอนนี้
เออ หลายสำนักมากคนนี้ด้วยเหมือนกันนะ น่าจะเป็นคนใหม่ละในวงการปราบผี
ครับ
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง